ตัดต่อการเปลี่ยนฉากยังไงได้แบบนี้ไปดูกันครับ ไปที่แอป capcut เลยครับ จึงเข้าไปแล้วก็เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ครับ แล้วก็ไปเลือกวิดีโอที่เราต้องการจะนำมาตัดต่อนะครับ โอเคครับ สองตัวนี้เพิ่มเข้าไปครับ เสร็จแล้วก่อนอื่นก็ขอลดเสียงที่มาจากในคลิปก่อนครับ จิ้มเข้าไป แล้วก็มาที่ระดับเสียงแล้วก็ลดเสียงออกครับ เลื่อนไปคลิปต่อไปเลยครับ จิ้มแล้วก็เลื่อนระดับเสียงมาที่ศูนย์แล้วติ๊กถูกเข้าไปครับ เสร็จเรียบร้อย คราวนี้เราจะเริ่มต้นจากตัวโลโก้ออกมาแฟบ แล้วหยุดแค่นี้ครับ จิ้มแล้วตัดครับ จิ้มถึงที่แบ่งฉากครับจึง แล้วก็เอาลบไอ้ส่วนที่ไม่ต้องการออกไปครับ จิ้มแล้วก็ติ๊กที่ลบเลยครับ แล้วตัวนี้ก็เอาแค่นี้เหมือนกันครับ จิ้มเข้าไป แล้วก็มาแบ่งฉากแล้วก็ลบตัวท้ายออกครับ จิ้มลบ เสร็จแล้วผมจะขอปิดแล้วขอลบโลโก้นี้ก่อน จิ้มที่โลโก้ capcut นะครับ ลบออก เสร็จแล้วมันดูสั่นๆนะครับ ก็ขอทำการลดการสั่นก่อนครับ จิ้มเข้าไปแล้วเลื่อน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 หาคำว่าลดการสั่นไหวนะครับ จิ้มเข้าไปเสร็จแล้วเลือกเลื่อนมาที่ตัวเสถียรที่สุดนะครับ เดี๋ยวก็คลิกถูกไปนะครับ ทั้งสองตัวเลยครับ เพื่อให้วิดีโอเราดูนิ่มนวลขึ้น เพราะว่าถ่ายด้วยมือนะครับ ไม่ได้ใช้กิมบอลนะครับ เสถียรที่สุดจิ้มถูกไปปึ๊ดเสร็จแล้วขอ Copy ตัวนี้นะครับ จิ้มเข้าไปที่คลิปแรกนะครับ เลื่อนหาคำสั่ง Copy ครับ คัดลอก คัดลอกภาษาไทย เอาจิ้มเข้าไปคัดลอก เราก็ได้คลิปนี้มาสองคลิปครับ เสร็จแล้วขอย้ายคลิปก่อนครับ จิ้มเข้าไป จิ้มแช่กดแช่ แล้วก็ย้ายไปด้านหลังสุดครับ แนวคิดนะครับก็คือว่าให้จากโลโก้ปื๊ดออกมา แล้วก็เจอภายในตัวรถปื๊ดออกมา แล้วก็ปิดท้ายด้วยโลโก้ครับ แต่ว่าตัวสุดท้ายนี่ขอย้อนกลับวิดีโอนิดหนึ่งนะครับ ใช้คำสั่งคำว่าย้อนกลับนะครับ ให้วิดีโอเดินถอยหลังครับ จึงรอสักครู่ปื๊ดแล้วก็ให้มาจบที่โลโก้อย่างนี้นะครับขอ play ดูจืดอันนี้ช้าเกินไปนะครับ ผมขอเพิ่มความเร็วหน่อย จิ้มเข้าไปที่คลิปแล้วก็มาที่ความเร็วครับ ขอมาที่ สองเอ็กซ์ นะครับ จึ๊กฟืบเสร็จแล้วก็เปลี่ยนฉากฟืบแค่นี้พอ ตัดครับ แบ่งฉาก ตัดส่วนที่ไม่ต้องการออก ลบเข้าไปปึ๊บปึ๊บ โอเคได้ครับ คราวนี้มาดูตรงส่วนของการเปลี่ยนฉากนะครับ จิ้มเข้าไปที่ตรงกลางนะครับ ระหว่างเปลี่ยนฉากนี้ ขอใช้คำว่ากล้อง ขอฉันขอดูดึงเข้าดูสิ ฟึบ นี่ได้ไหม ปึ๊บ ฟึบ อ่า ได้ครับ ตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับ จิ้มเข้าไปที่ตรงกลาง เลือกคำว่ากล้อง แล้วก็เลื่อนมาที่ดึงออกบ้าง ปึ๊บ มาอย่างนี้ก็ได้ ดึงออก ดึงเข้า ดึงออก เรียบร้อยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ขอเพลย์ดูอีกสักทีสิ ฟึบ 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 อ้าว เรียบร้อย คราวนี้มาใส่เสียงครับ เลื่อนแถบสีขาวมาอยู่ตรงนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วมาที่ระบบเสียง แล้วจิ้มไปที่ เอฟเฟกต์ เสียงนะครับ ผมเลื่อนมาที่การเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวขอจิ้มดู ขอเลือกอันที่ วูฟ มีเสียงสะท้อน อันนี้บวกเข้าไปครับ มันยังไม่ตรงใช่ไหมครับ ไม่ตรงกับไอการเปลี่ยนฉากของเรา เราก็จิ้มที่ตัวเสียงนะครับ แล้วเลื่อนค่อยๆขยับครับ จิ้มแช่ไว้ เอานิ้วจิ้มแช่ไว้ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนครับ แม่นไหม ตรงยัง โอเค พอได้ครับ คราวนี้จะทำตรงนี้ด้วยครับ ตรงเปลี่ยนฉากที่สองด้วย ก็จิ้มมาที่เสียงนะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำสั่งคัดลอกครับ คัดลอกจึงก็ได้มาอีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับ เลื่อนเลยครับ ไม่ตรงครับ คลิกเลือกนะครับ จิ้มไว้ ค้างไว้ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ นี่ก็จะได้แถวที่สองเห็นไหมครับ งั้นขอขยับดูก่อน เร็วเกินไปครับ ขยับใหม่ครับ ค่อยๆขยับทีละนิด ยังครับ ยังยังยังอีกนิดนึง ไปข้างหลังหน่อย โอเค เรียบร้อยครับ Export ออกไปเลยครับ จึง
อย่าดูอย่างเดียวนะครับ กดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ด้วยครับ